นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรามีระยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคะสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังสุทะเย รายงานตัวในที่
แนะนำ
เออ
แนะนำต่างๆ แนะนำที่มาเนี่ยอะไรมาเรื่องอะไร
เออ
คณะที่มา
ที่ที่เมื่อกี้มันกลับเรียนหลวงพ่อ
เออให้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 พูดนี่อัดเทปไว้นี่นี่จะเอาไปฟังเนี่ย เอา เอาแล้ว เอา
เริ่มแนะนำตั้งแต่เรื่อง รองศาสตราจารย์อะไรมา
เออ อ่า
มามาสัมมนากันค่ะ มีหัวท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์นายแพทย์เมืองทอง แขมณีเป็นรองอธิการบดีที่จุฬา ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ขอน้ำมนต์มากหน่อยค่ะ แล้วก็ ท่านมาเป็นหัวหน้าวิทยากรที่จะมาให้การอบรม ที่วิทยาลัยครู
อืม
มีอาจารย์ในวิทยาลัยครูแล้วก็ ครูอาจารย์จากโรงเรียนในอุบลนี้หลายโรงเรียนค่ะ
อืม
แล้วก็คณะของวิทยากรก็มีอาจารย์เพียงใจค่ะ จากกองอนามัย เคยมาทีหนึ่ง ขอหนังสือท่านไม่ได้ไปได้ที่การ์ดรถไฟแจกค่ะ
อืม
อาจารย์ชูศรีค่ะ หัวหน้ากองอนามัย ท่านจะมาทำบุญเกี่ยวกับหนังสือที่จะแปลเป็นภาษาต่างประเทศ อาจารย์สมสนิทค่ะ อยู่ขอนแก่นอยู่กองอนามัยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็อาจารย์วิชา ค่ะมาจากกองอนามัย
อืม
ที่มาจากกรุงเทพกัน ส่วนที่เหลือนอกนั้นคนอุบลหมดค่ะ
อืม อืม
มีแขกวิไลครูก็มีอาจารย์พงษ์รองอธิการนำขบวนมาค่ะ
อืม
ก็จะ
เคยมาแล้วเหรอ
สำหรับตัว เองมาทุกเดือนเป็นประจำค่ะ อยากจะขออนุญาตหลวงพ่อถ่ายรูปไปบูชาสักรูป ได้ใช่ไหมคะ
อืมได้แต่มันไม่ค่อยสนิทหรอกเอาทำไปบูชามันดีกว่า
ทำไปบรรจุ
เราจะไปเรียนเวลา
ค่ะ
อืม
เอาไปด้วยค่ะทั้งสองอย่าง ท่านอนุญาตแล้วค่ะ
เออ เออ
ท่านยิ้มด้วยค่ะ
เออ พอเลยล่ะ
เผื่อฟิล์มเสียสักรูปค่ะ
เออเอาดิ
ขอขอท่านท่านอาจารย์ข้างหลังนั่งใกล้ๆสักรูปนะ
เออ
คือคนกรุงเทพไม่เคยเห็นพระที่เป็น ต้องยิ้มค่ะ
พระพระเล่าหรอก เป็นพระฝรั่งพระเล่า อืม เอา มันยิ้มไม่เป็นมันหมดฝั่งมันเลยถ้าเอาละ ฝั่งหมดฝามันแหละอืม โอ้ยิ้มเลยบอก เออ
คือคนฝรั่งนะคนฝรั่งชอบดู ดูเย็น
อืม
หลวงพ่อไม่ค่อยสบายนะคะ
อืม
เห็นว่าหลวงพ่อไม่ค่อยสบายนะคะตอนนี้
อืม ไม่ค่อยสบาย ร่างกายไม่ค่อยสบายมันโอนไปโอนมาโอนไปโอนมา
หมอดู
อืม
มีหมอมาแล้ว มีหมอมาแล้ว
อืม มัน มันเป็นอย่างนั้นแหละมันเข้าเกษียณแล้วนี่ ถูกเข้าเกษียณแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ อายุหกสิบกว่าแล้วมันเกษียณแล้ว อันนี้ทุกวันนี้ทำงานนอกคิวเขาแล้ว อืม อืม
ขอเทศนากัน
นะ
หนึ่งกัน
อืม เอาจะนิดเดียวหรือเอามากๆ
อาจจะมีก่อนแล้วก็เล่า เล่าเล่าเรื่องอะไรที่หลวงพ่อ
อาตมาเคย เคยพวกนักศึกษาและข้าราชการมาฟังธรรม เมื่อพูดอะไรกันจบแล้วขอฟังธรรมสักนิด อาตมาเห็นว่าธรรมะมันหมดราคาเลยมันนิดเดียวเท่านั้น กินข้าวเม็ดเดียวอิ่มไม่พอไหม อะไรเอาสักนิดเท่านั้นอันนี้
เหลือหลายอย่างค่ะรวมกัน
เออ ไอ้นี้เนี่ยมันเพราะอะไรบังมันนะเพราะรีบ รีบไปก็รีบมารีบมาก็รีบไปเท่านั้นมันถึงเหลือนิดเดียว
กลัวไม่ทันจะห้าโมงต้องปิดเวลา
เวลา จะหาว่าเวลาไม่พอ เวลามันเหลือเยอะ คนเราเนี่ยเวลาไม่พอเวลามันมากที่สุดแหละ แต่คนไม่กล้าไปตามเวลา คนนี้ก็เวลามันไม่พอ เหมือนกับพระอาตมานะ จะมาบวชได้เวลาสึก ท่านจะสึกไปทำไม อุ้ยผมหมดความเพียรแล้วครับ แหมท่านเก่งเนาะ ผมบวชมาหลายพรรษาแล้วยังไม่หมดเลยความเพียร ท่านไปทำยังไงมันหมดเร็วเกินนี่ มาทำประเดี๋ยวประดาวสามเดือนหมดแล้วความเพียรเนี่ยมาที่หลังเรานี่เนี่ย ทำไมเป็นอย่างนั้นไม่รู้ เอาตั้งใจฟังซะ อืมอืม อืม ฟังก็ จะพูดอะไรฟังสักนิด โยมอย่างไรของสักนิดเดียวก็ฟังสักนิดอย่างนั้น ไม่ได้มากอืม เมื่อวันนี้เป็น โชค ดีอันหนึ่งเป็นมงคลดีอย่างหนึ่ง ที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย จะได้น้อมมานมัสการ ถึงวัด วันนี้ เนี่ยพร้อมทั้งมีผู้มา เตือนแล้วว่าจะมาวันนี้อาตมาก็ได้รับ รอคอยอยู่ก็พอดีมาถึง เมื่อมาถึงแล้วก็ไม่มีอะไร มากมาย ไปกว่าสร้างความดีของเราเท่านั้น ของที่ดีวันนี้ก็คือ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายขอแล้วก็ให้ไปแล้ว เรียกว่าการขอศีลเนี่ย อันนั้นเป็นของดีที่สุดแต่แล้วก็ไม่มีใครจะสนใจเท่าไหร่ โดยมากจะไปสนใจก็สิ่งที่ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ สิ่งที่มีราคาเหมือนศีลอย่างนี้ไม่ค่อยมีใครสนใจ เพราะศีลนี้มันไม่เป็นรูปมันไม่เป็นร่างมันเป็นนามธรรม ทำแล้วก็อย่างนั้นไม่ทำแล้วก็อย่างนั้น ก็เลยไม่เข้าฝังลึกถึงใจของพวกเราทั้งหลาย ในความเป็นจริงเราทั้งหลายนั้นนะ จะมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันทุกอย่าง ทั้งฝ่ายฆราวาสทั้งฝ่ายพระ ก็คือความสุจริต ซื่อสัตย์ ทำงานตรงต่อหน้าที่ของการทุกคนนี้ก็เกี่ยวกับเรียกว่าศีลเป็นพื้น เราทุกคน มันพบสิ่งที่เราไม่เคยพบ เช่นพวก ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนี่เคยเป็นนักเรียนมา ทุกคน เห็นครูโรงเรียน เป็นครูสอนคนก็นึกอยากจะเป็นครูเหมือนกัน ว่าเป็นผู้น้อยนี่มันลำบาก เกาะคนอื่นเขา เขาทิ้งที่ไหนก็ได้ อย่างนี้ ก็พยายามอยากจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ นะ เสมอมา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ได้เป็นผู้ใหญ่และเป็นครูคนแล้วนะ บัดนี้มันถูกเขาเกาะเรานะ เขาเกาะเราก็หนักในใจเด่นเหมือนกันนะ แต่ก่อนเราไปเกาะเขาก็นึกว่ามันสบายเหมือนกันไปเกาะคนอื่นครับ บัดนี้เมื่อโตมาแล้วภาระอันนั้นมันหมดไป ถูกเด็กมันเกาะเราที่หนักไหม อืม เดี๋ยวฉันอยากได้อันนั้นฉันอยากทำมันนี้ อะไรที่ของมันยุ่งยุ่งเอามาทิ้งให้เราทั้งนั้น อาตมาก็เหมือนกันอยู่นี่ เห็นว่าประพฤติปฏิบัติดี ญาติโยมทั้งหลายก็คอยจะเอาลูกหลานมาฝากแต่คนเจๆทั้งนั้น ไอ้คนที่เรียบร้อยมันไปเอามาฝากหรอก ไอ้ที่หัวกะทิมันทั้งนั้น คนนึกว่าเอามาขว้างของในวัดนึกว่ามันจะดีนะ ไอ้ความคิดผิด ไม่ใช่มันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่ามาผ่านวัดแล้วมันดีขึ้น เหมือนลมไม้มันเย็นเราผ่านไปมันเย็น จะต้องมา ปฏิบัติ มันถึงจะดีขึ้น เมื่อเขามาบวชในพรรษา เดือนสองเดือน ทุรนทุรายอยากจะทำจิตให้สงบ เพราะเขาไม่เคยได้จิตสงบ อยากจะทำจิตสงบก็อยากจะทำอย่างนี้ให้มันสงบอย่างนี้ ถามเรียนบ่อยๆหลวงพ่อจะทำยังไง จะทำสมาธินี่ให้มันให้มันเร็วที่สุด ให้มันสงบเร็วที่สุด เนี่ยจะทำไง อาตมาก็ได้ว่าเออทำที่มันเร็วที่สุดนั่นคือไม่ต้องทำนั่นแหละดี แต่ให้มันเร็วที่สุดเนี่ย หารู้ไหมว่าเราเกิดมากี่ปีแล้ว เราเราได้อบรมจิตให้มันหยุดยับยั้งไหม ไม่เคย อะไรมันสนุกสนานที่ไหนก็ไปที่นั่นปล่อยมันเป็นเต็มที่มัน เมื่อมาบวชในพุทธศาสนาแล้วอยากนั่งสมาธิเดี๋ยวนี้ให้มันสงบเดี๋ยวนี้เร็วที่สุด เนี่ยอันนี้คือตัณหามันวิ่งออกหน้าเรา มันทำเร็วที่สุดอย่างนั้นไม่ได้มันต้องค่อยๆไป ดูการดูเวลาของมันพอสมควร ตัณหาคือความอยากนี่แหละ เรื่องพอมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าตัณหามันเบา มันบรรเทาลงไปเรื่องพอค่อยๆพ้นขึ้นมาพ้นขึ้นมา ต่างคนก็ต่างพอพอเหมาะพอสมพอสมควรรู้จักประมาณแล้วมันก็ค่อยๆสบายขึ้นมา อย่างนั้น ไม่รู้จักการไม่รู้จักเวลามันก็ลำบาก เขี่ยวเข็นเขาเมื่อเรามาบวชเนี่ยเป็นเพียรใช่ อย่างเราปลูกต้นไม้เลย ปลูกวันนี้พรุ่งนี้อยากให้มันโตขึ้น อย่างนี้อันนั้นเป็นเรื่องความอยากเป็นเรื่องกิเลสของเรา เรื่องนั่งสมาธิ มันทำใจให้เย็น มันรวมพลัง จิตของเรานั่นที่จะมีกำลัง มันจึงมีพบไอ้จิตของเราหยุด นิ่ง ให้มีความสงบ มีการนั่งสมาธิมีการประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอันนั้นเป็นทำจิตให้เรามีกำลัง กายกำลังต้องออกกำลังกายเรี่ยวแรงเคลื่อนไหวอวัยวะ กำลังกายมันมี กำลังจิตนั้น บางคนนึกว่าจะนั่งคิดให้มันมากๆมันยิ่งไปกันใหญ่เลย อย่างนั้นพระพุทธเจ้าของเราท่านจะให้มีความสงบเสียก่อน นี่ อันนี้เราผ่านพ้นมาตลอดทุกวันนี้ก็เรียกว่าดีกว่าไม่ทำ เราพยายามทำจิตให้สงบดีกว่าเราไม่ทำ ดีกว่า ถึงมันไม่ไม่ได้สงบมานั่งเป็นสมาธิทำท่าสมาธิขนาดนี้ก็ดีแล้วดีกว่าคนที่ไม่ทำ อืมดีกว่าคนที่ไม่ทำ เรียกประหนึ่งว่า เราหิวข้าววันนี้ เนี่ย อืม มีแต่ข้าวไม่มีอาหารก็น้อยใจ อาตมาบอกมันดีกว่าไม่มีข้าว กินข้าวเปล่าๆนะดีกว่าไม่ได้กิน เห็นไหมมีข้าวเปล่าๆก็กินไปก่อนเถอะ ดีกว่าไม่ได้กิน อย่างนี้ อันนี้คือมันกันฉันนั้น เรารู้จัก การประพฤติปฏิบัติอย่างนี้นิดหน่อยก็ยังดีอยู่แล้ว เป็นธรรมดาของมัน เรื่องที่หากว่าเราไม่รู้จักประมาณก็คือความอยากนะมันเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ อยากที่มันไม่ดีหรือ อยากที่มันก็ดี แต่อยากให้มันพอ อันอยากได้พอมันเป็นปัญหา อย่างผู้มีเกียรติทั้งหลายมาวันนี้ถ้าไม่มีความอยากก็ไม่ไม่ได้มาวันนี้ ใช่ไหมนี่คือความอยากเป็นเหตุ ความอยากให้มาพบกันวันนี้ได้ฟังธรรมวันนี้ก็เพราะความอยาก ไอ้ความอยากนั่นกลายเป็นบารมีของเรา ที่เราได้มาพบวันนี้ อย่างนี้ มาถึงเราก็ทิ้งความอยากจ้ะ ไอ้ความอยากมันมาส่งถึงที่เราเลยได้ศึกษาวันนี้ก็เพราะความอยาก เป็นเหตุอีกอันหนึ่งท่านว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอันนั้นก็จริง ถ้าเราไม่ยึดมันจะเห็นเลยต้องยึดแต่อย่าให้มันมั่น อย่างแก้วนี่มันเป็นยังไงจับมาดูต้องยึดมาจับ รู้ว่าแก้วแล้วเราก็วางมันจ้ะ เอาไว้อย่างเก่าเหมือนกัน เรียกว่ายึดอย่าให้มันมั่น ถ้ายึดให้มันมั่นมันเป็นตัวภพ ภพมีแล้วชาติเกิดขึ้นมา ความทุกข์เกิดขึ้นมาต่อตายกันไปตลอดเวลา เรื่อง ไอ้ที่จะไม่มีทุกข์นั่นมันไม่มีหรอกเรื่องทุกข์จะไม่เกิดนะ ถ้าคนเราไม่มีปัญญามันมีทุกข์ตลอด ทำงานนี่ไงเรื่องโอ้ยนอนดีกว่าสบายดี นอนสบายไหมใครจะนอนไหม นอนกระทั่งวันไม่ให้พลิกเนี่ยนอนไหม นี่นอนไปแล้วลุกนั่งสบายกว่านั่งมันสบายไหมเอานั่งสิอย่าไปยืนนะมันจะได้กี่ชั่วโมงเนี่ยสบายแล้วเออยืนดีกว่า เอายืนดูที่มันสบายไหม สบายพักเดียว เดินดีกว่าเดินสบายไหมก็เดินไปมันไม่สบายสักอย่างนึง นะ ทุกอย่างมันไม่สบายไม่รู้จักประมาณของมัน ธรรมะนี่ก็เหมือนกันทั้งนั้น ถึงแม้จะรู้จะเรียนไปสักขนาดไหนก็ตามมันเถอะถ้าเราทำให้พอดีเดี๋ยวมันไม่เกิดธรรมะ ได้เกิดสิ่งที่พอใจของเรา อืมอ่า อ่า มันถึงจุดที่มันพอดีนั่นแหละมันจึงเป็นธรรมะอันแท้จริง แต่หาความพอดีมันยาก มันยากแต่มันพอดี ทำไม เพราะตัณหามันหนุนหลังเรา เนี่ย ถึงไม่ทานอาหารอร่อยอร่อยก็มันกันเนี่ย มันเท่านี้ก็พอเนี่ย ข้างในมันจะกินเอาอีกนิดหนึ่งเอาอีกสักรสเลยนะอร่อยกินไปกินไปโน่น อิ่มจนเต็มที่นะ ตอนเย็นมาท้องมันอืด แม่มันเป็นเพราะอาหารนั่น มันเป็นเพราะข้าวเม่านั่น เพราะเราทำไมไม่ว่ากันล่ะ เพราะเราไม่รู้จักประมาณน่ะ มันเป็นเพราะอันนั้นมันเป็นเพราะอันนี้ก็ว่าไปข้างนอกเลยไม่จี้มันเป็นตัวของเราสักทีมันก็ไม่เจอเท่านั้นแหละ ไอ้ของมันตกลงไปหาสิ่งที่มันไม่ตกลงที่นั่นมันจะเห็นเมื่อไหร่นะคือจี้ไม่ถูกที่ของมันเนี่ย ไปให้โทษอาหารอาหารมันจะเป็นอะไร เรามันไม่รู้จักประมาณต่างหากของเรานะ มันก็อืดท้องแต่แหละนี่ไม่เป็นเรื่องของอย่างนี้ อันนี้ก็มันทันฉันนั่นถ้าเราเห็นโทษมันอย่างนี้ เห็นโทษมันชัดเมื่อไรนะเลิกได้ ถ้ามันถ้ามันท้องมันอืดสักแค่คืนหนึ่งวันหลังเนี่ยไปพบอาหารสิ่งนั้นเรานึกได้เลยเสียแหมมันจะเป็นงานอะไรอยู่มั้งนี่ เอาชิมดูสักนิดหนึ่งนะระวังไม่เกินที่นี่พอแล้ว เพราะมันเรียนงานเนี่ยนี่แต่ว่าเรารู้จักโทษของมันแล้ว เมื่อเห็นพบที่หลังเรารู้จักอันนี้มันเป็นโทษ เห็นโทษมันชัดเจนนะเราจะไม่เอาเต็มที่หรอก ละสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไปได้ ถ้าเราเห็นโทษถ้าเราไม่เห็นโทษมันละไม่ได้หรอก ทุกอย่างเหมือนกัน เมื่อเห็นโทษทุกประโยชน์เห็นพร้อมกันเลย มีเหตุมีผลขึ้นพร้อมกันเลย นี่ ถ้าเราเห็นโทษมันอย่างละได้ก็ประโยชน์ที่การกระทำอย่างนั้นมันก็พร้อมกันขึ้นมา แต่คนไม่รู้จักก็เรียกมันปฏิบัติยากมันทำยาก ทำดีมันยาก เลยพูดตามๆกันมานะถ้าอาตมาจะพูดอีกองค์หนึ่งว่าทำชั่วมันยากเป็นไงนะ นี่ ทุกอย่างก็เพราะคนนั่นเองนะ เมื่อเราชอบทำดีมันก็ทำดีเป็นมันง่ายๆเมื่อคนใจบาปเมื่อคนใจบาปจิตบาป ทำบุญยากทำความดียาก เมื่อคนใจบุญจิตเป็นบุญทำความดีมันก็ง่าย มันง่ายคนละอย่างอย่างนี้ แล้วแต่หากว่าเราไปติดอยู่ข้างไหน มันก็ชอบข้างนั้นแหละ เรานี่ก็เหมือนกันฉันนั้นฉะนั้นเราทุกคนนี่ ปรารถนาความสบายปรารถนาความสงบ ไอ้ความสบายความสงบนั่นน่ะมันอยู่ที่เรา อย่าไปหาที่อื่นให้มันมาก อาตมาก็ยังตำหนิพระเณรอาตมาอยู่ เอาพรรษาเนี่ยไปธุดงค์ ไปหาวิเวกธุดงค์ อาตมาเลยบอกไปทะลุลง จิตตรงนี้ก็ไม่อยู่ ทะลุไปเรื่อยๆไป หรือไปทุกดง นะทะลุดงแล้วก็ไปทุกดงด้วย กลับมาแล้วไปสั่นไปไปหาความสงบ นึกว่าในดงนั้นความสงบอยู่ตรงนั้น เพราะว่าถ้ำแม้มันเย็นดีมันสงบดีก็นึกว่าความสงบอยู่ตรงนั้น เมื่อไปถึงตรงนั้นไปเห็นถ้ำก็กลัวซะแล้วอ้าว ถามโยมโยมมีพระจำพรรษาไหมเนี่ย มีครับเป็นไงไหมเนี่ยมีจะเรื่องมีตายสามองค์ครับโอ้ยลงแล้ว เห็นไหมนี่มันเป็นซะอย่างนี้คนเรามันมันรู้จักที่สงบมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เรื่องของเราเนี่ย ถ้าหากว่าเราไปโวยวายอยู่ที่สงัดมันจะสงบได้เมื่อไร มันไม่สงบแล้ว มันความสงบอยู่ที่เรา อาตมาก็เคยพบแล้วอันนี้ไปหาหาความสงบเนี่ย ไปหาตรงไหนความสงบเนี่ยอยู่ทุ่งเนี่ยอยู่ภูเขาหรืออยู่ป่าหรืออยู่ที่ไหนเห็นไหม ถ้าเรารู้จักความสงบเดินไปตามถนนมันก็สงบ นั่งอยู่มันก็สงบ อยู่ที่ไหนมันก็สงบถ้าเรารู้จักความสงบแล้ว ถ้าเราไม่รู้จักความสงบเราโวยวายตรงนั้นเนี่ย ให้โทษแต่นู้นให้โทษแต่นี้ไอ้ตัวที่ทำเข็นเองนี่ไม่เคยพูดถึงสักทีเลยเป็นเหตุเนี่ย เห็นไปบอกแต่อันนั้นมันเป็นเพราะอันนั้นมันเป็นเพราะอันนี้มันเป็นเพราะคนคนนั้นมันเป็นเพราะคนคนนี้ ยิ่งกลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ก็ลำบากนะ มันหลายจิตหลายใจต่างคนต่างคิดนะ ถึงแม้จะขึ้นรถมาก็ลำบาก เดี๋ยวคนนั้นอยากจะเอาอันนี้เดี๋ยวคนนั้นหยุดตรงนั้นเดี๋ยวคนนี้ลืมมันเลยวุ่นตลอดเวลาเลยนะ นี่มันเป็นเรื่องธรรมดานี่ฉะนั้นเรา ตกลงว่าเราจะเป็นคนที่แก้ปัญหา ทุกวันนี้เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาปัจจุบัน ทุกๆวันปัญหา ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานั่นแหละ ถ้าเราแก้ปัญหาไม่ได้ทุกข์ เห็นไหม ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ทุกข์ ถ้าแก้ปัญหาได้เราเบาใจ สบาย ไม่รู้ว่าความสบายมันมาจากไหนก็ไม่รู้ เพราะแก้ปัญหาใดมันสบาย แต่ก่อนความสบายมันไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มองเห็นมันไหม มันอยู่ที่แก้ปัญหาไม่ตก พอแก้ปัญหาตกปุ๊บขึ้นมาสบายขึ้นเดี๋ยวนั้นไม่รู้มันวิ่งมาจากไหน ไอ้ความเป็นจริงมันอยู่ตรงนี้เองมันไม่ไปที่ไหนหรอก เมื่อมีความเห็นผิดเมื่อไรก็ทุกข์เกิดขึ้นมา เมื่อมีความเห็นถูกเมื่อไรเป็นต้นมันความสงบเกิดขึ้นมาเท่านั้นมิฉะนั้นเรา ซึ่ง เป็นผู้ปกครองคน เป็นบุคคลที่เรียกว่านำประชาชนนำคนที่หลังน่ะ ให้เดินตามรอยเหมือนพระพุทธเจ้าของเรานั้น ให้นึกนึกคนว่าเราจะต้องทำยังไงนะ นี่ ไม่บอกก็บอกเท่านั้นนะเราจะต้องทำยังไงนะ อาตมาเห็นเด็กนักนักเรียนน่ะโรงเรียนเนี่ยไอ้ครูเขาเคยมาทำกรรมฐานเคยรับธรรมะไป แล้วพอครูไปสอนแล้วอืมไปสอนแล้ว เด็ก อย่าไปเล่นเกเรนะ อย่าไปกินเหล้านะกินเหล้ามันไม่ดี เด็กนักเรียนมันพูดครูครับ แหมเหล้าไม่ดีทำไมครูผมจะกินเนื้อเกินเหล้านี่ คนที่ถามเด็กเลยเฉย ไม่รู้วิธีเลยแก้เด็กไม่ได้ ปัญหามันติดอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมันพูดไม่ได้มันอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่สะอาดตรงนี้พูดไม่ได้ เป็นครูคนก็เหมือนกันถ้ามีอะไรสงสัยอยู่แต่มีเรื่องของเราพูดตรงนี้มันจะเข้าตัวไม่พูดตรงนั้น มันสอบเป็นอย่างนี้ อืม ถ้าหากเราไม่มีอะไรจะพูดจะฐานเลยสบายไม่มีอะไรเลย ถ้ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้เราไม่กล้าจะพูดหรอกออดออดแอดแอดไปไม่เป็นปากแล้ว นี่มันชอบเป็นอย่างนี้อันนี้มันเรื่องกิเลสไม่ใช่ว่าใครหรอกกิเลสมันเป็นอย่างนั้นอาตมาก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันถึงได้พูดได้อย่างนั้น นี่ทุกคนพระพุทธเจ้าเคยเป็นมาแต่ท่านเห็นโทษมันแล้ว เรื่องความรู้สึกอย่างนั้นท่านวางมันซะ อันนี้เป็นเหตุในทุกข์มันเกิดไม่ดี ฉะนั้นท่านจึงเป็นนายสงฆ์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั่นก็มันก็พูดยากเหมือนกันนะ เหมือนดินเหมือนน้ำ ท่านทำจิตของท่านแต่ก่อนก็ยังไม่เหมือน เห็นดินก็ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นใครจะไปเยี่ยวใส่ก็ช่างมันเถอะไปก่อไฟใส่ก็ช่างมันเถอะมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ท่านวางจิตถึงขนาดนั้นเอานั่นเป็นตัวอย่าง เหมือนปฐพีที่เดินไปมานั้นเขาจะทำยังไงก็ช่างมันเถอะอย่างนี้ นี่ด้วยความอดทนอุตสาห์พยายาม อันนั้นท่านเป็นนายคน ท่านต้องทำอย่างนั้น อย่างนั้นท่านจึงมีพระอริยสาวกตามมาตลอดปัจจุบันนี้ถึงปุณบุตรปุณธิดาทั้งหลายถึงแม้ไม่มากมันก็ยังมีอยู่คำสอนของท่านก็ยังพ้นอยู่ ตรงอยู่ทุกคน แต่มันไม่ตรงแต่คนที่จิตไม่ตรงเท่านั้นแหละ จิตไม่ตรง อย่างเขาปูเสือมันเนี่ยสมาปูไปโน่นไปได้โน่นอย่ามาปูใครร้าย บางทีเทศไปมันไม่สบายบางคนนะ บางคนชอบกินเหล้ามันต้องนั่งขอๆอย่างนั้นดีกว่า ไม่ต้องนั่งง่ายจะได้ลุกไปง่ายมาง่ายดี มานั่งกลางๆไม่อยากจะมาแล้วให้นั่งนอกๆเป็นอย่างดีแต่มาปูไปเถอะตั้งโน้นปูไปนั่นนั่นปูไป อันนี้ไม่ได้ว่าใครเราว่าไปตามเรื่องมันนะมาเยี่ยมอาตมาก็สอนนั่นนะ ให้เอาไปเป็นตัวอย่างให้พิจารณาเอา ที่ว่ามานี้อย่าไปเชื่ออย่าไปไม่เชื่อให้เอาไปพิจารณานะถ้าเป็นประโยชน์เดี๋ยวก็ทำ ถ้าไม่เป็นประโยชน์เดี๋ยวก็ปล่อยมันจะได้ไม่มีอะไรอาตมาก็ไม่เสียหายอะไร คือพูดความจริงให้ฟังทุกคนเป็นอย่างนั้น มิฉะนั้นวันนี้มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะนิดหน่อยนะพอเวลามันจะน้อยไปนะวันนี้ได้ปฏิสันถาน ด้วยธรรมะเล็กๆน้อยๆ เพราะเวลาของโยมไม่มากเวลามันน้อย มีมนเทศก็มีเทศนิดหน่อยอาตมาจะเทศมากมันก็ไม่ได้มันจะขัดประโยมจ้ะตอนนี้คงจะพอมิฉะนั้น ในวันนี้ก็นึกว่ามีโชคดีที่ได้พูดไปวันนี้นะขอโอกาสทุกๆท่านเลยนะ นับว่าเป็นผู้ศึกษาทุกคนนะศึกษาทุกคน ไอการศึกษานี่มันก็มีมาอยู่อย่างนี้ นะ อย่าไปเข้าใจว่าการศึกษานั้น มันให้ให้เราดี อย่าไปว่าอย่างนั้นอันเดียวนะ จะต้องปฏิบัติไอ้สิ่งที่เราศึกษามานั่นให้ถูกต้องมันถึงจะดี การปฏิบัติน่ะดี ที่การในปฏิบัติเนี่ยก็เหมือนกันที่ว่ามันจะปริญญาเอกมันก็ช่างมันเถอะ ดีทั้งนั้นแหละแต่ว่า เหมือนข้าว มันข้าวดอกมะลิเท่านั้นข้าวสันปะตองเท่านั้นมันอ่อนมันนิ่มเอามาใส่กระติกมันวางไว้ข้างๆนั่น ไม่เคยไปหยิบมาใส่ปากสักทีเลยมันก็ไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นอะไรกัน นะ